สวัสดีครับ ทุกคน ขอบคุณครับ ทุกคนที่ติดตาม วันนี้จะมีเมนูเด็ด ครัวหลังบ้าน จะต้มยำปลากระพงขาว เตรียมปลาแล้ว นี่ อันนี้น้ำเดือดแล้ว น้ำ แต่ไปจับมาจากตลาด ใส่เข้าไป ดะไปเลย นี่ใส่เข้าไป ก็หน้าตาจะเป็นแบบ ก็เป็นอันว่า เสร็จพิธีการ นี่ใส่เข้าไป พิธีการนี้เป็นที่เสร็จสิ้นแล้ว ปิดแก๊สได้ครับ หอม ชื่นใจ